ใคร เห็นคุณค่าของจิตวิญญาณตัวเองมากกว่ามูลค่าของเงิน และนั่นแหละคือปลดล็อกเลย แต่ถ้าคุณประเมินว่ามันจะแบบมันจะได้มันจะ เขาจะอย่างนั้นไหมจะอย่างนี้ไหมไม่เป็นไรครับเงินคุณสำคัญกว่าจิตวิญญาณของคุณไม่เป็นไรโอเคไหม เพราะทุกคนต้องได้ มันเป็นอุบายของผมอยู่แล้วนะครับมันเป็นสิ่งที่ ผมรู้ ว่าเดี๋ยวคุณจะได้อะ แล้วคุณต้องปลูก ไม่งั้นคุณไม่ปลูกลองผมบอกเปิดสิการกุศลไม่มีใครปลูกหรอกครับไม่มีใครคิดจะลงทุน นะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นน้องเนี่ยเขามีหน้าที่ของเขา สิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่พูดเลยก็คือ แบบว่าต้องไปทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไปเรียนรู้การยิงแอดไปเรียนรู้การทำนั่นการทำนี่การทำนู่นเพิ่มการ เขาเรียกว่าอะไรเอาของจากนั่นมาขายเอาทำนู่นทำนี่หรือสร้างแบรนด์ตัวเองซึ่งจริงผมเคยทำมาหมดแล้ว <laughs> ผมเคยทำ OEM เคยทำมาหมดแล้วนะ ไอ้ทางโลกอะไอ้ทางที่เขาแบบ คือผมพยายามทำทุกอย่างให้ชีวิตผมเจริญขึ้น ให้ชีวิตผมดีขึ้นเพราะผมไม่ได้เกิดมาทุกอย่างพร้อมผมเคยทำงาน20ชั่วโมงนอน4ชั่วโมงอันที่เคยเล่าให้ฟังอะ ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแต่ ผมรู้คีย์ และผมก็ได้บอกน้องเขาไปนะครับว่า ตอนนี้ภายนอกผมไม่ได้พูดละเอียดอย่างนี้หรอกหวังว่าน้องเขาจะมาดูไลน์นี้นะครับซึ่งจริงผมพิมพ์ไปนะครับพิมพ์ไปว่าจากประสบการณ์ของพี่โดยตรงสิ่งที่น้องจุดๆๆทำมาคือภายนอกทั้งหมด นะจะเป็นเรียนหรือจะเป็นเกี่ยวกับ Facebook นะครับ เป็นเรื่องดีนะเขาสอนภาษาด้วยนะครับสอนภาษาให้ผู้คนนะเขาก็บอกว่ามีแรงบันดาลใจเรียนแล้วมีแรงบันดาลใจอยากทำบางทีก็โดนที่บ้านขัดบ้างนิดหน่อยก็ดาวนิดๆหน่อยๆก็มีแบบว่าทักทายผมนิดนึงผมก็ให้กำลังใจไปหน่อยนึงนะครับแต่ประเด็นก็คือผมบอกว่า ถ้าจากประสบการณ์ของพี่โดยตรงนะครับสิ่งที่น้องจุดๆๆทำคือภายนอกทั้งหมด ระหว่างทำภายนอกให้มันฝึกภายใน นะครับ ภายในให้ลึกขึ้นนะครับ แล้วเรื่องภายนอกจะง่ายขึ้นพูดไปอาจจะงงๆไม่เกี่ยวเท่าไหร่เชื่อเถอะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมสอนไม่ว่าจะเป็นคอร์สไหนก็ตาม ไม่เสียเปล่านะครับ นะแล้วใครที่เรียน15วันกับผมแล้วลงเรียนคอร์ส ปลุกครูอ่ะจะรู้ว่าไม่เสียเปล่าจริงๆผม confirm นะ confirm มันคือการปูพื้นฐานผมบอกแล้วว่าผม กฎแรงดึงดูดอ่ะผมเอามาเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าคุณเจริญรุ่งเรืองได้คุณชีวิตคุณพุ่งได้นะ แล้วผมก็แอบใส่การปฏิบัติ ก็คือการฝังรากแก้วลงไปข้างใน ตอนนี้ถ้าใครเรียนคอร์ส 15 วันกับผมแล้วปฏิบัติมาเรื่อยๆ คุณจะรู้ว่าชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองแล้ว แต่คุณยังไม่รู้หรอกว่ารากแก้วของคุณก็เจริญรุ่งเรืองแทงลงไปในดิน ลึกลงไปเรื่อยๆเช่นกัน โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะ ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณยังทำอยู่นะ เพราะนักเรียนหลายคนที่ผมซูมด้วยวันเสาร์เนี่ย ที่ได้เรียนคอร์ส 15 วัน แล้วพอดีมีการซูมกันของนักเรียนส่วนตัวบางกลุ่มนะครับ ขายของไม่หยุดนะ ทำอะไรไม่บอกอุ้ยจะทำ คือชีวิตพลิกอะนะครับ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะครับ ผมเห็นรอยยิ้มเขาที่ ยิ้มมากขึ้น แล้วก็หลายๆคนเลยนะครับ ที่ทำงานบางคนเป็นหัวหน้านะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความแข็ง ในตัวเอง ใช่ไหม แต่เขาได้ยิ้มแล้วครอบครัวมีความสุขขึ้น บางคนเป็นโรคซึมเศร้า หายจากโรคซึมเศร้า คือ ผมพยายามฝังรากแก้ว แต่คุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณกลับไปเรียน 15 วันอีกรอบหนึ่ง มันจะมีรากฝอยออกมานิดๆนะครับ คำว่าภายในคืออะไร ภายในคืออะไร ผมบอกแล้วว่าใครเรียน 15 วัน ผมฝังรากแก้วไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว นะครับ ขั้นตอนวิธีที่ให้ทำมันฝังรากแก้วไป ถ้าคุณยังทำอยู่ ถ้าใครหลุดออกไปไม่เป็นไร คุณหลุดได้ เพราะผมบอกแล้วคุณเกิดมา 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี แล้วคุณเพิ่งมาเรียนกับผมแค่หลักเดือนน่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่โดนดึง แต่ประเด็นก็คือ คุณมีคัมภีร์ 15 วันที่ผมให้เอากลับมาดูอีกรอบหนึ่ง แล้วคุณจะพบคำตอบอะไรบางอย่าง แล้วมันก็จะเจริญขึ้น กลับมาได้ไวขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ใครดึงคุณไปไม่รู้ คุณจะกลับมาได้ไวขึ้น แต่ผมได้ฝังรากแก้วไว้แล้ว นะ เพราะฉะนั้นคำว่าภายในของผมเนี่ยที่ผมอธิบายไปเนี่ย มันอาจจะบางคนอาจจะฟังดูแล้วเหมือนกับ พูดไปเนี่ยมันเพ้อเจ้อหรือเปล่า จะให้ไปเข้าวัดเข้าวาอะไรหรือเปล่า ประเด็นก็คือไม่เกี่ยวกับเข้าวัดเข้าวา เข้าวัดก็ดี ทำบุญก็ดี ไม่ได้บอกไม่ดีนะครับ ดี แต่ประเด็นก็คือ ถ้าผมบอกว่า จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณด้วย เราพยายาม นะครับทำ นะครับ ทำที่ไหน ภายนอก แต่เราไม่เคย ทำ ภายใน ลองคิดดูสิ สมมติ คนที่ตั้งคำถามอายุ 19-20 นะครับ แล้วก็ผมบอกเลยนะว่า ถ้าผมเป็นโค้ชไลฟ์โค้ชทั่วไปนะ ผมก็จะบอกว่าความร่ำรวยเนี่ยคุณต้องทำเพจวิธีการยิง ad วิธีการ เข้าถึงผู้คนต้องทำแบบนั้นกระจายออกไปให้ทั่ว นี่คือการทำภายนอกไง ไม่ต้องกลัวคุณอายุ 30 นะ ตอนนี้ 20 อีก 10 ปียังไงคุณก็เจริญขึ้นแน่นอน ถ้าคุณยังไม่หยุดทำอ่ะ จริงไหม ไม่ต้องยิง ad ด้วยซ้ำ จริงไหมครับ แต่ประเด็นก็คือ แล้วถ้ามองมุมกลับล่ะ ถ้ามันมีภายในด้วยล่ะ ถ้ามีเรื่องของภายในมาด้วยล่ะ ภายใน ถ้าคุณเริ่มทำพร้อมกันกับภายนอกตรงนี้ แล้วถ้ามันเป็นเส้นกราฟแบบนี้ คู่กันแบบนี้ มันคูณ2ล่ะ คุณเห็นอะไรไหม แต่คนส่วนใหญ่เป็นยังไงครับ มือผมนี่นะ คนส่วนใหญ่อันนี้คือภายนอกทำแต่อันนี้ แล้วภายในมาทำตอนไหน ตอนเกษียณแล้ว จริงไหม เพิ่งมาจะมาหัดนั่งสมาธิหรือสนใจ ภายในตัวเองเนี่ย ตอนอายุเยอะแล้ว ผมเองก็เคยคิดแบบนั้นนะครับ บอกเลยนะ เรียกว่าอะไรล่ะ ตอนช่วงวัยรุ่นเนาะ ตอนเราหาเงินได้ ตอนเราเที่ยวได้ ตอนเราแบบยังวัยรุ่นหน้าตาดี มีเพื่อนฝูงเยอะ เราก็อยากเที่ยว เอ้ย เดี๋ยวพอแก่ไปค่อยเป็นคนดีแล้วกัน คำว่าเป็นคนดีอาจจะไม่กินเหล้าไม่อะไรอย่างเงี้ย คุณเชื่อไหมว่า พอผมมองย้อนกลับไปแล้วผมแบบโชคดีมากๆที่ผมรู้ตัวได้ไว แล้วผมจะพูดเสมอว่าใครที่ดูผมอยู่คุณไม่ต้องกังวลเลยนะ บางคนแบบว่าไม่เคยเรียนกับผมหรอก แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อด้วย ไม่มั่นใจกับไอ้นี่เท่าไหร่ ผมก็บอกคุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะผมไม่หยุดทำ แล้วถ้าวันหนึ่งผมหัวงอกละ 40 คุณคิดว่ามันจะ 40 50 60 70 80 ผมมั่นใจว่า มันต้องดีขึ้นเจริญขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณดูเถอะครับ พัฒนาการ แล้วผมก็จะเตือนเสมอนะว่า อยากให้ทุกคนเดินไปด้วยกัน ก่อนที่ผมจะไปไกลแล้วคุณก็ เขาโชคดีนะ ผมไม่อยากให้ทุกคนพูดแบบนี้ ผมอยากให้ทุกคนเห็นเราตรงนี้แหละ ที่ผมเริ่ม เหมือนกัน ทุกคนเลย นะครับ ถ้าคุณกำลังเริ่มอะไร นะครับ ในโลกภายนอกของคุณ นะ เราอยากได้เงินไว เราอยากประสบความสำเร็จไว ทุกคนอยากครับ เพราะเรายังเป็นมนุษย์ เราอยากเลี้ยงครอบครัวได้ เราอยากให้ครอบครัวเรามีความสุข แต่เราลืมเรื่องภายใน เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าภายในเราอะ เลยภายนอกไปแบบนี้ คืออยู่สูงกว่าภายนอก คุณรู้ไหมว่า ไอ้ภายนอกอะได้รับอานิสงส์ นะ ติดลมบนไปด้วย โดยที่ไม่ต้องพยายาม นี่คือมหากาพย์ของโคตรดึงดูด คือไม่ต้องดึงดูด คุณเข้าใจไหม ไม่ต้องดึงดูด ไม่ต้องพยายาม แต่มันหลั่งไหลมาเอง เหมือนอย่างน้องเจมส์นะครับที่ถามคำถามมา ผมบอกเลยว่าฝึกทางในนะครับภายในนี่แหละบางคนบอกโอ้โหงั้นต้องไปนั่งสมาธิเยอะไหมอะ ต้องแบบจริงจังเข้าป่าเข้าเขาเข้านู่นเข้านี่ไปลึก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  ไม่ต้องถึงขนาดนั้น วันหนึ่งตัวของคุณเองเนี่ยแหละ จะหาหลักฐานมาให้ แต่สิ่งที่เราต้องเชื่อก็คืออะไรรู้ไหม สัญชาตญาณของเรา นักเรียนที่เรียนกับผมทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนเลยนะ เชื่อสัญชาตญาณตัวเอง ที่อยากจะให้ตัวเองเจริญขึ้นสัญชาตญาณคุณไม่อยากให้คุณตกต่ำหรอกครับจริงไหม แล้วทำไมคุณไม่เชื่อ
คอร์ส15 วันนะครับ ปีนี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่นเดียวเท่านั้น คือ เอาซีซั่น1ที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่น2ที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษา นี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่น1และซีซั่น2ราคาแค่ 16,900 บาทจาก 19,800 บาทนะครับ เรียน 15 วันซีซั่น1และ 15 วันซีซั่น2พร้อมกัน เท่ากับว่าคุณได้เนื้อหา 30 วันเต็มๆ ในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึกคืออะไร กฎแรงดึงดูดมันคืออะไรยังไง การเขียนบันทึกยังไง ก่อนนอนทำยังไง หลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไง หายใจยังไง ระหว่างวันทำอะไรนะ ยังไม่พอ ซีซั่น2มีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ quantum jump นะ การนั่งสมาธิในควอนตัมนะ รวมถึงจิตวิญญาณ นะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่น2เนี่ย มีผู้สอนรับเชิญ 3 คน นะ เขาก็จะสอนเกี่ยวกับมิติคนนึง แต่ไม่บอกหรอกว่าใครต้องไปดูเอาเองสำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับมิตินะ ลึกนะ อันนี้ลึกนะ แล้วก็ยาวมาก นะ แล้วก็อีกคนนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะพลังงานหรือการดึงดูดของเขานี่แหละนะ อีกคนนึง ผมอึ้งมาก <laughs> เรื่องของการเก็งเลขหวย ผมงงมากเลยว่าคือผมให้อิสระนะ ว่าดูซิว่าเขาก็ใช้นะ เอามาบอกนักเรียนในห้องนะว่าการเก็งเลขซื้อลอตเตอรี่มีแล้วก็ถูกด้วยนะ <laughs> มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ มีคนขอบคุณเขาด้วยนะในถ้าใครได้ดู ข้อความที่ผมโพสต์แปะไว้ว่ามีคนขอบคุณใน แต่ละวันน่ะผมเอามาโพสต์เอาไว้ใน Facebook กันนะครับ ไปดูได้นะ ก็คือมีโบนัสคนช่วยสอนถึง 3 ท่านนะครับ ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะฉะนั้น เต็มๆครับเนื้อหา 30 วันรวมๆแล้วนะ ไม่รวมกับเพลงที่ผมจะให้อีกนะ มีอีกครับ เพลงที่เอาไว้ก่อนนอนนะ ต้องฟังเพลงอะไรนั่งสมาธิยังไงมี นะครับ ก็คือครบองค์รวมในนั้น